ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่าเจ็บฝ่าเท้า ใครก็ตามนะคะที่ฝันว่าตัวเองนั้นเจ็บฝ่าเท้า หรือไปเหยียบของมีคมถูกตะปูทิ่มหรือของมีคมตำที่ฝ่าเท้าเข้าเนี่ยนะคะคำทำนายก็จะบอกกับเราได้ว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับเคราะห์จากคนในบ้าน คนในบ้านจะทำให้คุณปวดหัว หรือแม้แต่กระทั่งคนที่ทำงานก็เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจกแจงให้ฟังกันเลย เรื่องความรักกันก่อน ความรักคนโสดช่วงนี้ โสดได้โสดไปก่อนนะคะ บางคนอยากมีแฟน บางคนจีบคนนั้นจีบคนนี้ ช่วงนี้การที่ครองโสดถือว่าดี ถ้าเกิดมีคนเข้ามาจีบช่วงนี้ยังไม่ใช่คู่แท้ แล้วก็คุณก็จะเจอแต่เรื่องที่ปวดหัว เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วด้วย เผลอๆคุณจะกลายเป็นมือที่3ของคนอื่นไม่รู้ตัวนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ให้ระวังไว้ด้วยเรื่องของมือที่3นะคะ แล้วก็เรื่องการงาน การงานอย่างที่บอกตั้งแต่ขั้นต้น ให้ระวังเรื่องปวดหัวกับที่ทำงาน ให้ระวังเรื่องคนที่ทำงานจุกจิก คนที่ทำงานทำให้คุณเสียหาย อาจจะพูดจาทำให้คนอื่นเข้าใจคุณผิด บางครั้งบางคนทำงานผิดพลาด แต่กลายเป็นตัวคุณเองที่ถูกเจ้านายตำหนิ หรือถูกคนอื่นมองไม่ดี ให้ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำงาน เขาบอกว่าเพื่อนบ้านนั้นนะคะ จะทำให้คุณเดือดร้อน หรือคนในบ้านก็ได้ ช่วงนี้คนรอบตัวของคุณจะมองคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้คนอื่นเอาไปพูดต่อแล้วก็เกิดความเสียหายได้ โดยรวมแล้วก็ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าระวังเรื่องคนอื่นเขาเอาตัวเองไปนินทาทำให้คนอื่นมองเราไม่ดีนั่นเองนะคะ โดยรวมแล้วความฝันแบบนี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่ ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ถ้างดได้ก็ดี แต่ถ้าอดใจไม่ได้ หรืออยากเสี่ยงโชคจริงๆ คุณต้องแก้ฝันก่อนนะคะ อย่างน้อยก็สวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญใส่บาตรก็ได้ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ฝันเบื้องต้น การงานการเงินย้ำอีกทีนะคะ การงานการเงินก็ยังถือว่าไม่สู้ดีนะกับความฝันนี้อะไรที่ติดที่ขัดอยู่ ก็อดทนไปก่อนแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการ เรื่องเงินเรื่องทอง ใครที่ค้าขายช่วงนี้ก็อาจจะฝืดหน่อย ให้อดทนไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี เรื่องโชคลาภอย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้งดเสี่ยงโชค แต่ถ้าเกิดอดใจไม่ได้จริงๆทำบุญก่อน สวดมนต์ไหว้พระก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ซื้ออายุของตัวคุณเอง แล้วก็ตัวเลขนำโชคได้แก่ เลข 0 เลข 9 เลข 4 เลข 7 เลข 0 เลข 9 เลข 4 เลข 7 นะคะ 0 9 4 7 4 9 9 7 ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันนี้ เราสามารถนำไปจับคู่กันได้ทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัว ถือว่าเป็นตัวเลขให้โชคนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ